One, two, three, four, hey!
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ V88 ค่ะสาขาลาดบัวหลวงนะคะ วันนี้นะคะจินนี่จะพามาชมเป็นตัว Toyota Revo นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 cc นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ มือสองใหม่ๆเลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้โฉมนี้นะคะจะเป็นโฉมตัวท็อปนะคะ ออปชั่นไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างในนะคะ ออปชั่นสวยจัดเต็มมาเลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะจ๊ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2016 นะคะ ตัวท็อปเลย ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ท่านใดนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ไมล์แท้นะคะ ไมล์อยู่คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่80,000 นิดๆนะคะ 80,000 กว่าเองนะคะ เป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ จากโรงงาน สีเดิมเครื่องเดิมบอดี้เดิมเลยนะคะ คุณลูกค้า ไฟเลี้ยวอยู่กระจกมองข้างมือจับเป็น โครเมียมแบบนี้นะจ๊ะ สวยๆเลยนะคะ แม็กไลเนอร์ใหม่ๆนะคะ แถม V88 ของเรานะคะ แถมกันชนนะคะ อย่างดีให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะคะเราเปิดราคากันอยู่ที่ 500,000 นะคะ 505,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า สามารถโทรเข้ามาปรึกษามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ คันนี้รถใหม่ป้ายแดงราคาจะอยู่ที่800,000 เลยนะคะ 800,000 กว่าเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า แต่สำหรับวันนี้นะคะ มาในราคารถมือสองนะคะ ประหยัดไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ คันนี้อยู่ที่ 505,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า มีเครดิตคันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เริ่มผ่อนกันอยู่ที่เดือนละ 9,000 ปลายๆนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าอยาก ส่งระยะเวลากี่ปีนะคะ 3 ปี 5 ปี 7 ปีได้หมดเลยนะคะ คันนี้เราจัดเต็มให้ท่านเลยนะคะ เข้ามาพูดคุยเงื่อนไขนะคะ ความต้องการกันได้เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เดิมทุกชิ้นนะคะ บอกได้เลยว่า อะไหล่ทุกชิ้นนะคะน็อตทุกตัวยังเป็นของโรงงานนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้า ออกแบบสเปคการทำงานนะคะ ควบคุมการทำงานอยู่ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ เป็นเกียร์ธรรมดาสวยๆแบบนี้นะคะ ออกแบบดีไซน์มาได้สวยจริงนะคะ อยากให้คุณลูกค้ามาเห็นรถคันจริงมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถยื่นซื้อรถกับจินนี่ได้นะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่สะดวกขึ้นมาเซ็นเอกสารนะคะ ตอนนี้ทาง V88 ค่ะของเรานะคะ มีบริการรับจองออนไลน์นะคะ เอกสารท่านครบนะคะ เราส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ พร้อมมีบริการส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้านฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ คุณลูกค้า สามารถโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ รุ่นนี้แอร์ปรับออโต้นะจ๊ะ ออปชันเครื่องเล่นนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ ออปชันครบนะจ๊ะคันนี้นะ ของแถมนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่ออกรถกับจินนี่นะคะ จินนี่จะมีในส่วนของกล้องติดรถยนต์ แถมให้กับคุณลูกค้าทุกคันเลยนะคะ เรารับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ให้นาน 1 ปีเลยนะคะ คันนี้มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะคะ ดูนะคะ รอยมาร์กรอยจุดนะคะน็อตทุกตัวยังไม่ขยับเลยนะคะสำหรับคันนี้สวยจริงนะคะ ส่วนสีภายนอกนะคะ อาจมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะจ๊ะคุณลูกค้าแต่ไม่เยอะนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถนะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ 0805624916 นะคะ เน้นย้ำคันนี้นะคะ มีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้นานถึง 7 ปีเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจินนี่ตามช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวจินนี่จะมีรถมาอัปเดตและโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ